สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ กับผมบังบิดนะครับ วันนี้เราจะมีรถดีๆ มารีวิวนำเสนอให้ท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับ เป็นรถ 4 ประตูตัวต่ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ไม่ใช่ตัว J นะ ได้ตัว E แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ พร้อมบอกราคาช่วงท้ายไลฟ์สดนะครับมาดูเลยนะครับ ตัว E เขาจะได้อะไรบ้าง มาที่กระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม พร้อมกับโลโก้โตโยต้าเต็มๆแบบนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ แม็กเป็นแม็กติดรถของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ได้แม็กมาแล้วนะครับ ตอนซื้อใหม่ก็ได้แม็กมาเลย ยางสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ มาดูที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้วนะ แล้วที่สำคัญกระจกมองข้างตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ราคาพิเศษมาก เดี๋ยวมารอฟังพร้อมกันนะครับ ช่วงไฮไลท์สดนะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ตัวข้อมือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมจากโรงงานมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ทั้ง 4 ฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มาดูส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมี ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เดิมๆของ Toyota นี่ครับเขาจะเขียนโลโก้ Toyota ไว้ตรงนี้นะครับ ข้อมือจับด้านหลังก็เป็นโครเมียมเช่นเคยนะ เขาเก็บโครเมียมมาให้ละเอียดเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นตัว E ก็คือนี่ครับเป็นตัว E แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Hilux Revo นะครับ สวยมากคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไมล์เท่าไหร่ คุณตากล้องไปดูด้านในเลยนะครับ ผมจะพามาชมด้านในต้องบอกว่าสวยงามมากคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเก่าใช้งานแบบทนุถนอมบ้างไล่มาเลยนะครับ ตัวเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะ กำมะหยี่สีแบบเป็นลายเป็นเส้นๆเนี่ยครับดูหราด้วยนะ ฮะ แล้วก็มาไล่มาเลยนะครับ ตัวคอนโซลเขาก็จะเป็น soft touch หนังสีดำแบบนี้นะครับ มีแอร์แบ็กมาให้2ใบนะครับ
เปิดปิดได้
แอร์แบ็กสามารถเปิดปิดได้นะ ตัวนี้แอร์แบ็กเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ กุญแจนะครับมีมาให้ครบนะครับ2ดอก ได้มาครับตรงที่ วิทยุก็เป็นวิทยุติดรถของเขาเลยครับ วิทยุเดิมติดรถนะครับ แล้วก็สไตล์ของรถ Hilux Revo นะครับเขาก็จะมีตัวเรือนนาฬิกาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มีความสปอร์ตในตัวนะครับช่องลมอะไร ดูเรียบหรูนะ ครับผมตัวนี้เขาก็จะได้พวงมาลัย multifunction แล้วนะ รถปี 2016 นะมีพวงมาลัย multifunction มาให้แล้ว มีตัว ปรับโหมดวิทยุมาให้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นวิทยุมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วนะครับตัวนี้ตัว E นะครับ รับสายกดตัดสายมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ดีมากเลย ครับผม เกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา เกียร์มี5เกียร์นะครับบวกเกียร์ถอยหลังก็จะเป็น6เกียร์นะครับ มีโหมดให้เล่นด้วยนะครับโหมดตัวนี้นะครับกดง่ายๆเลย จะขับแบบประหยัดพลังงานก็ใช้โหมด Eco Mode นะครับหรือว่าจะต้องการใช้ความเร็วนิดนึงก็มาที่ Power Mode เลย ง่ายๆครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกธรรมดานี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวที่จุดบุหรี่ก็มีมาให้2ตัวนะครับสามารถเอามาชาร์จ แบตได้นะครับแบตมือถือเสียบได้ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์นะครับแต่กล้องถึงเบ้า เลขไมล์เขาอยู่ที่ 76,000 กว่าโลนะครับ เลขไมล์ 76,000 กว่าโลไมล์น้อยมาก ไมล์แท้การันตีนะครับไม่มีกอนะครับสามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยผมเช็คได้ทุกคันนะรถผมทุกคันในเต็นท์เอาเลขตัวถังไปเช็คได้เลยเราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมหรือว่ากอใหม่มาขายให้ท่านนะครับเราเปิดบริการมาแล้วกว่า 40 ปีนะครับไม่ทำให้รถคันเดียวมาเสียชื่อเต็นท์ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึง ไมล์ 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะไมล์น้อยมากนะ รถปี 2016 ได้4ประตูตัว E นะครับ เดี๋ยวนี้รถ4ประตูเป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่าไปไหนก็ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ มีที่นั่งกว้างขวางใส่ของก็ได้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ4ประตู ใช้ได้หลากหลายนะครับทั้งบรรทุกคนทั้งบรรทุกของ มาดูห้องโดยสารห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องก็ดูความเดิมก่อนเลย คานหน้าเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นรอยก้านค้ำฝากระโปรงนะครับของเขาเดิมๆเลยถ้ารถชนมาก็จะมันก็ทำสีมันก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ตัว L ตัว R ครบนะครับ มาไล่ดูเลยเดิมๆมาดูหัวน็อตครับตากล้อง หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนหรือทำสีใดๆเลยนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ เครื่องโตโยต้าก็หายห่วงอยู่แล้วนะครับเรื่อง ความอึดถึกทนโตโยต้าเขา สุดยอดอยู่แล้วนะครับค่า maintenance ก็ไม่แพงด้วยนะ มาเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับ เจ้า Hilux Revo ตัวนี้นะครับ4ประตูตัว E เครื่อง 2004 ปี 2016 นะครับเราตั้งราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะต้องบอกว่าเราเพิ่งปรับราคาด้วยนะจาก 475,000 เราลดมาแล้ว 20,000 นะครับจะเหลือเพียง 455,000 ก็เลยมาไลฟ์ให้ดูหน่อยครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะใครที่ดูจากไลฟ์สดมานะครับเฉพาะลูกค้าไลฟ์สดเท่านั้นนะที่ดูจากบังบิดผมเนี่ยนะครับผมจะให้ส่วนลดเพิ่มไปอีก 10,000 บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากแล้วนะคุณได้ Hilux Revo 4 ประตู 455,000 บาทนี่ถูกแล้วนะแต่ผมให้เพิ่มมาอีก 10,000 บาทก็จะเท่ากับราคารถเหลือเพียง 445,000 บาทเท่านั้นเลยนะรีบเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับ ไมล์ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองด้วยนะครับกับราคาแสนถูกแบบนี้นะครับแล้วเราฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีเข้าศูนย์นะครับแล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง1ปีเลยนะคันนี้ผมให้1ปีเลยเครื่องกล่องเกียร์นะครับ ยังไงก็ฝากเต็นท์รถในเครือเรานะครับมีรถกว่า300กว่าคันนะครับอยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ แชทสอบถามมาได้หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับเบอร์ 0810345130 นะครับวันนี้ขอฝากเจ้า Hilux Revo ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามมาเลยนะครับสวัสดีครับ